สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานจากไพ่ทาโรต์เพื่อเปิดเผยพลังงานจักรวาลในช่วงวันที่ 11 ถึง 17 ธันวาคม ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง MORPONG999 สำหรับใครที่ต้องการสอบถามเรื่องของสร้อยนะครับ ตัวนี้ที่ผมใส่อยู่เนี่ยเป็น Rose Quartz นะฮะ Rose Quartz ปกติ Quartz จะมีสีหลาย ๆ สีนะครับผม แต่ว่าที่เป็นที่นิยมในขณะนี้ก็คือ Rose Quartz ซึ่ง Rose Quartz เนี่ยจะช่วยเหลือในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะฮะสำหรับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นคู่ที่เป็นคนที่คุณเองคิดถึงคู่แท้นะครับผม ซึ่ง พลังงานของ Rose Quartz เนี่ยจะช่วยดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาหานะครับผมก็ติดต่อไปที่ LINE ของหมอปองเช่นเดียวกันนะฮะ MORPONG999 นะครับ โอเค ต่อไปราศีธนูนะฮะ มา ชาวราศีธนูนะครับ คุณได้ The Hierophant King of Wands และ Ten of Pentacles โอเค Connection ค่อนข้าง fulfill นะ ระหว่างตัวคุณกับเขา แต่ว่าตัวคุณเอง The Hierophant คุณอยู่ในโหมดที่ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรดี คุณอยู่ในโหมดในสถานการณ์ที่คุณเองต้องรู้สึกว่าอยากจะต้องสอนหรืออยากจะต้องแนะนำหรืออยากจะต้องบอกให้เขาทำอะไรในสถานการณ์นี้นะ The Hierophant เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับคุณเอง เข้าใจปัญหาหรือรู้ซึ้งถึงสถานการณ์บางอย่าง เข้าใจสิ่งที่หรือตัวคุณเองจะต้องเป็นทำตัวเป็นผู้นำที่ดี คุณเองจะต้องเหมือนกับ แนะนำไปในสิ่งที่ดี ซึ่งชาวราศีธนูผมเชื่อว่าคุณเป็นผู้นำได้ แต่ที่ดีหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องมานั่งดูกัน ผมเชื่อว่าดีแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยโดยเฉพาะ ชาวราศีธนูเนี่ยผมเชื่อว่าตัวคุณเองอาจจะ ทำก่อนแล้วค่อยเอามาปรับปรุงทีหลังพูดง่ายๆว่าส่วนหนึ่งคุณลองทำไปดูและให้เห็นผลแล้วค่อยเอาผลนั้นถ้าเกิดมันไม่ดีก็ค่อยมาแก้ถ้าเกิดมันดีอยู่แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยคุณเองเน้นในเรื่องของผลลัพธ์มากกว่าเอามานั่งคิดวางแผนแล้วค่อยทำนะฮะซึ่ง อาจจะคือผมแนะนำตรงนี้อาจจะ ต้องกลับมานั่งคิดเพิ่มเติมก่อนที่คุณจะทำในบางส่วนเพราะว่าบางอย่างเนี่ยทำไปแล้วแล้วผิดพลาดแล้วมันอาจจะเอากลับมาไม่ได้ในสถานการณ์นั้นนะครับ เนี่ยด้วยพลังงานของ The Hierophant พลังงานในส่วนของ partner ของคุณนะฮะได้ King of Wands นะฮะ King of Wands เป็นสถานการณ์ที่เขาพร้อมที่จะเรียนรู้เป็นพลังงานที่ค่อนข้างกลมกลืนมากนะผมรู้สึกว่าชีวิตมีความสุขนะสำหรับสัปดาห์นี้ <laughs> ชาวราศีธนูก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดำเนินไปตามในสถานการณ์นะฮะเพราะฉะนั้นผมบอกแล้วนะถ้าเกิดตัวคุณเองคิดดีวางแผนดีเนี่ยมาสถานการณ์ก็จะคลี่คลายไปได้โดยง่ายนะครับผมสำหรับชาวราศีธนูนะ Connection เนี่ย ของตัวคุณกับเขาได้ Ten of Pentacles Connection ระหว่างตัวคุณกับเขาได้ Ten of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่จูนกันติดมากแน่นอนนะฮะผมรู้สึกว่าแทบจะทำในสิ่งคือคุณก้าวเท้าซ้ายเขาก้าวเท้าซ้ายคุณก้าวเท้าขวาเขาก้าวเท้าขวาคือเป็นเหมือนกับ duckling นะฮะหรือว่า duckling คืออะไรครับหมอ duckling ก็คือเหมือนลูกเป็ดที่เดินตามแม่เป็ดเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย partner in control นะครับสถานการณ์ค่อนข้างราบรื่นนะฮะ sync กันค่อนข้างดีพูดคุยกันค่อนข้างเยอะ นะครับผม ถ้าจะเป็นไปได้ในสถานการณ์นี้ผมห่วงอยู่แค่เรื่องเดียวแหละสำหรับชาวราศีธนูนะอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยก็คือเรื่องของความคิดของคุณ direction ที่คุณจะไปคุณเองอาจจะต้องกลับมานั่งคิดว่า คุณเองจะนำพาสถานการณ์นี้ไปอย่างไรในเรื่องของความสัมพันธ์นำพาความสัมพันธ์นี้ไปเป็นยังไงในเรื่องของ การงานคุณจะนำพาทีมเวิร์กนี้ไปเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าคุณสามารถ lead คุณสามารถเขาต้องการให้คุณ lead เขาต้องการให้คุณเป็นผู้นำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับชาวราศีธนูไหนที่รู้สึกว่าพยายามที่จะ หนีการตัดสินใจหนีการเป็นผู้นำหนีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยณจุดนี้คุณโดนโป้ง <laughs> ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองถูกโดนล็อกไว้แล้วว่าเฮ้ยในสัปดาห์นี้ตัวคุณเองจะต้องรับผิดชอบมากเป็นพิเศษนะฮะซึ่งอาจจะ สนุกใจสำหรับชาวราศีธนูบางส่วนแต่ว่าผมรู้สึกว่าชาวราศีธนูชอบอิสระ wanderer ชอบทำนู่นทำนี่อยากลองแล้วก็ค่อยเอากลับมาแก้ไขเพราะฉะนั้นตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่า กดดันนิดๆนะถึงแม้ว่ามันจะดีถึงแม้ว่าเขาจะให้เครดิตคุณแต่คุณเองก็ยังรู้สึกว่าคุณเองชอบที่จะทำอะไรอย่างเป็นอิสระมากกว่านั่นเองนะครับผมอ่ะแต่เดี๋ยว โอเค สถานการณ์นะครับผม อดีตปัจจุบันอนาคต โอเค ในสัปดาห์นี้เนี่ยผม คุณได้ Queen of Swords ซึ่ง Queen of Swords เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเอง ในปัจจุบันเนี่ยตัวคุณเองพยายามจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง ผมเชื่อว่าตัวคุณจะตัดสินใจโดย ได้ผลลัพธ์ออกมาดีประสบความสำเร็จ แต่ว่าการตัดสินใจนั้นเนี่ยต้องตัดสินใจโดยใช้เหตุและผลนะครับผมคุณได้ Queen of Swords Queen of Swords เนี่ยใช้ใจหรือใช้ความรู้สึกหรือใช้จิตวิญญาณหรือ intuition อะไรอย่างเงี้ยอาจจะผิดพลาดได้นะฮะ เพราะฉะนั้นต้องใช้เหตุผลนะครับในการตัดสินใจ เดี๋ยวเรา clarify พลังงานนี้นิดหนึ่งนะฮะ clarify พลังงานของ Queen of Swords ในพลังงานนี้นะครับผม clarify Queen of Swords คุณได้ Wheel of Fortune Wheel of Fortune ตัวคุณเองนะฮะ เมื่อคุณเองตัดสินใจ ผมเน้นย้ำตัดสินใจโดยใช้เหตุผล คุณจะได้ Wheel of Fortune ก็คือโชค หรือสถานการณ์หรือ บุคคลเนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือทำให้คุณเองยิ่งบรรลุ ปัญหาหรือว่าแก้ไขปัญหาได้โดยง่ายนะ คุณได้ Wheel of Fortune Four of Swords และ The Hangman โอ้โอเค เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองตัดสินใจ อย่างมีเหตุผล และไม่ผลีผลามนะฮะ keyword ของ Four of Swords ก็คือการตัดสินใจ อย่างใจเย็นนะครับ อย่างเยือกเย็น ผมรู้สึกว่าจะช่วยแก้ปัญหาในปัจจุบันของตัวคุณได้เกือบทั้งหมดนะฮะ พลังงานโอเค Wheel of Fortune The Hangman เป็นสถานการณ์ที่คุณเองจะตกผลึกความคิดบางอย่าง คุณเองจะเข้าใจ สถานการณ์ในปัจจุบันมากขึ้นนะฮะ ผมเชื่อว่า ตัวคุณเองควรที่จะ ปรึกษาหรือตัวคุณเองควรจะเดินหน้าในเรื่องของศึกษาบางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นเรื่องงานตัวคุณเองควรจะศึกษาโปรเจกต์ศึกษาทีมเวิร์กศึกษาเนื้องานนั้นให้มากขึ้น ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ คุณเองควรจะเข้าใจปัญหาของ partner ของคุณมากขึ้น แทนที่จะมองว่าเอ้ยทำไมเขาทำอีกแล้ว กลายเป็นว่าตัวคุณเองควรจะมองว่าเอ๊ะเขาทำแบบนั้นอีกเพราะอะไรนะฮะเป็นสถานการณ์ที่เขาทำแบบนั้นเพราะว่าตัวเราหรือเปล่า เขาทำแบบนั้นเพราะว่าเราไปทำอะไรแบบนั้นหรือเปล่า หรือ คือพูดง่ายๆว่าคุณเช็คว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวคุณเองแก้ไขได้หรือเปล่านะครับผมซึ่ง พลังงานนี้ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะมีส่วนเล็กน้อยไม่มากนะครับแต่ว่าก็มีผล เพราะฉะนั้นการที่ตัวคุณเอง แทนที่จะไปบอกว่าทำไมเขาทำอีกแล้ว ไปเป็นในลักษณะว่าเอ๊ะฉันทำอะไรเพื่อที่ให้ตัวคุณเองรู้สึกดีขึ้นบ้างจะได้ผลมากกว่านะครับ คราวนี้พลังงานในอดีตคุณได้ Nine of Wands โอเค พอจะเข้าใจตัวคุณนะฮะ ไอ้ปัญหาตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในอดีตมาพอสมควร ไม่ใช่พอสมควรหรอก เกิดขึ้นมาซ้ำๆหลายอย่างแล้ว ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ขาดไปในปัญหาที่คุณดีลอยู่ตอนนี้ก็คือความเชื่อมั่น ความเชื่อใจ กลัวว่าเฮ้ยเมื่อทำไปอีกแล้ว เมื่อให้อภัยไปแล้ว เมื่อแก้ไขปัญหาอีกแล้ว ก็จะเกิดขึ้นอีกในอนาคต ซึ่ง พลังงานในอดีตเนี่ยผมพอจะเข้าใจว่าทำไมตัวคุณเองถึงไม่ไว้ใจเขาในขณะนี้นะ ทีนี้ clarify Nine of Wands ได้ The Empress The Lover โอเค เข้าใจ King of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่ผมรู้สึกว่าในอดีตตัวคุณเองเนี่ย spoil ความสัมพันธ์นี้ spoil ตัวคนคนนี้มากจนเกินไป ผมรู้สึกว่า อย่างน้อยเนี่ยควรจะ ทำความเข้าใจ อย่างน้อยเนี่ยคุณเองจะต้องเขาเรียกอะไร ปรับนิสัยหรือว่าปรับ มาตรการบางอย่าง เพื่อที่จะให้ผลที่ดีขึ้นในการตัดสินใจนี้นะ ผมรู้สึกว่า Nine of Wands เป็นสถานการณ์ที่ คุณเองเหมือนกับ spoil เขาหรือให้อภัยเขาทำผิดแล้วเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำผิดแล้วเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร อาจจะเป็นสถานการณ์ที่อันหนึ่งคุณได้ King of Pentacles เนี่ยมันหมายถึงตัวคุณเองอาจจะต้องพึ่งพา โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินหรืออะไรสักอย่างหนึ่งในความช่วยเหลือของเขา คุณเองพึ่งพาความช่วยเหลือของเขา มันเหมือนกับกลายเป็นว่า อนุญาตไกลๆให้เขาทำได้ผิดซ้ำเพราะว่าตัวคุณเองยังต้องพึ่งพาอะไรเขานะฮะซึ่งผมเชื่อว่า ในอดีตต้องพึ่งพา ในปัจจุบันผมเชื่อว่าอาจจะยังต้องพึ่งพาอยู่แต่อาจจะ ไม่ได้มากขนาดนั้น แต่ผมแนะนำว่าตัวคุณเองต้องกลับมาพูดคุยกันแล้วเข้าใจว่าเอ้ยฉันมีส่วนอะไรบางอย่างในการช่วยแก้ไขปัญหาของคุณไหมนะครับ ในอนาคตอันใกล้นะฮะ Seven of Pentacles Seven of Pentacles โอกาสในการกลับตัวกลับใจมาแล้วนะฮะ ผมรู้สึกว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยสถานการณ์ของตัวคุณเองเนี่ยจะ ปรับปรุงจะ improve ค่อนข้างเยอะจะมีสิ่งดีๆเข้ามานับในเรื่องของความสัมพันธ์ความสัมพันธ์เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งปัญหาที่เกิดซ้ำๆในอดีต ทั้งปัญหาที่ยังคงอยู่ในปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่ามันจะเป็นบทเรียนที่ดีเพื่อให้ครัวคุณเองเนี่ย แก้ไขปัญหาแล้วก็เดินหน้าต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ Seven of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองต้องหยุด เนี่ยอนาคตอันใกล้เนี่ยตัวคุณเองจะต้องหยุดแล้วก็ พิจารณาว่าเออฉันชอบตรงนี้นะ ฉันจะไปต่อกับสถานการณ์นี้ ฉันชอบคนคนนี้นะ ฉันจะเลือกคนคนนี้ ฉันจะเดินต่อสถานการณ์นี้ เออสถานการณ์นี้เอ้ยฉันไม่ชอบนะ ฉันรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสม เป็นสถานการณ์เป็นบุคคลที่ไม่ได้เหมาะสมกับคุณ คุณเองต้องตัดออกไป เดินหน้าต่อในสิ่งที่สำคัญนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตั้งแต่เรื่องของบุคคล ตั้งแต่เรื่องของสถานการณ์ เรื่องของงาน เรื่องของการเงินนะฮะหมอคะ แล้วเรื่องของคนเนี่ยหนูเดินหน้าต่อเนี่ยจำเป็นจะต้องเป็นคนเดิมหรือไม่นะคำตอบคือไม่จำเป็นนะครับผม Seven of Pentacles หมายถึง choices แปลว่าอะไร แปลว่าตัวคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีพลังงานใหม่ มีคนใหม่เข้ามานะครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ Seven of Pentacles ก็ไม่ได้ตัด choice เดิมของตัวคุณ แปลว่าอะไร แปลว่าตัวคุณเองเนี่ยบนพื้นฐานความสัมพันธ์เดิมเนี่ยมันไม่ได้แย่จนเกินไป ตัวคุณเองสามารถฟื้นฟู จริงๆ คนที่ทำให้สถานการณ์แย่ลงเนี่ยอาจจะเป็นเขาประมาณ 70%แล้วตัวคุณเองเนี่ยทำให้สถานการณ์แย่ลงประมาณ 30%ส่วนหนึ่งคุณเองมีสิทธิ์ ส่วนหนึ่งคุณเองมี ส่วนที่ทำให้เขาทำผิด ในฐานะที่คุณเองอาจจะไม่ได้เรียนรู้ในฐานะที่ตัวคุณเอง spoil เขาในฐานะที่ตัวคุณเองบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ไม่ได้ให้เขาทำอะไร ในสิ่งใหม่ที่เพิ่มเติมหรือว่าแตกต่างออกไปจากเดิมนะเพราะฉะนั้นมีโอกาสอยู่ในความสัมพันธ์เดิม และก็มีโอกาสอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ แต่ว่าตัวคุณเองต้องเลือกให้ดี ในเรื่องของการงาน Seven of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะมี choice มีตัวเลือก มีสิ่งที่ตัวคุณเองต้องตัดสินใจ งานนี้เป็นงานที่คุณเองต้องคิดว่าเอองานนี้เนี่ยฉันชอบไหม อันที่หนึ่งถ้าคุณไม่ชอบ งานนี้คุณเองต้องพึ่งพาเงินไหม ถ้าคำตอบคือไม่ แล้วคุณจะรออะไร คุณไปหางานที่ชอบ แล้วก็ได้เงินที่ตัวคุณเองเหมาะสมกับตัวคุณดีกว่าไหมนะจะมีความสุขกว่าไหมนะครับผม ในฐานะที่ สำหรับตัวคุณเองถ้าเกิดเลือกไม่ได้เนี่ย Seven of Pentacles ณ moment เนี้ยมันออกมาเนี่ยมันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าตัวคุณเองเนี่ยจะต้องสร้างโอกาสให้เกิดขึ้นนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องเดินออกจาก job เดิมก็ได้นะ เป็นงานเสริมคุณเองมีเกณฑ์ที่อาจจะทำงานเสริม เพื่อที่ให้ตัวคุณเองเนี่ยสามารถที่จะไม่ต้องพึ่งพาไอสถานการณ์นี้งานนี้ไปตลอดนะครับ คุณได้ The Hermit Queen of Pentacles และ Seven of Swords โอเค สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของภัยเงียบ ความเงียบ การไม่พูดคุย การ disconnect นะครับผม โดยเฉพาะ disconnect จาก partner ของคุณ คู่ของคุณจะกลับไปทำผิดซ้ำเหมือนเดิมแน่ๆนะฮะ โดยสถานการณ์นี้นะผมรู้สึกว่า เริ่มชักอยากจะรู้จักแล้วว่า partner ของคุณคือใคร ชักอยากจะรู้วันเดือนปีเกิด เวลาเกิดสถานที่เกิดแล้ววิเคราะห์ชาร์ตของคุณอย่างเหมาะสมว่าตัวคุณเองเหมาะสมกับตัวของ partner ของคุณหรือเปล่าในรอบนี้ เหมือนกับ <laughs> ผมไม่เข้าใจว่าทำไมตัวคุณเอง โอเค ให้อภัยครั้งแรกไม่เป็นไร ให้อภัยครั้งที่ 2 3 4 5 หรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วเนี่ย อันนี้ผมรู้สึกหาเหตุผลหาคำตอบไม่ได้ แต่ว่าจะได้รู้ก็ต่อเมื่อผมได้เห็นชาร์ตของตัวคุณกับ partner อย่าลืมนะครับผม การที่จะวิเคราะห์ชาร์ตเนี่ยจะต้องดูทั้งสองชาร์ตการวิเคราะห์เรื่องคู่เนี่ยจะต้องดูทั้งสองคนไม่ใช่ดูแค่ตัวคุณหรือดูแค่ partner จะต้องดูความเข้ากันได้ของตัวคุณกับ partner ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเป็น week ที่ตัวคุณเองได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง เป็น week ที่ตัวคุณเองเป็นทั้งผู้ให้โอกาสและเป็นผู้ได้รับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเองเนี่ยจะอยู่ในสถานการณ์หรือจะเล่นบทบาทไหนนะครับ โอเคไหม ผมหวังว่าไอ้อ๋อลืมไป มีคนหมอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งในเรื่องของโชคลาภเป็นยังไง คุณได้ Seven of Pentacles หมายความว่าอะไรครับ โชคลาภจะมีแก่คนที่มีทุนทรัพย์ หมายความว่าอะไร หมายความว่าตัวคุณเองมีโอกาสที่จะได้รับการโอกาสที่จะได้ลงทุนและได้รับกำไรในส่วนนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีความพร้อม คุณเองสามารถคว้าโอกาสในรอบสัปดาห์นี้ได้โดยง่ายนะครับโอเคไหม อ่ะ และนั่นคือพลังงานที่ผมเอามาฝากนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมช่องหมอปองนะฮะ เรามีคลิปทั้งในแบบ รายสัปดาห์นะครับ แล้วก็ราย 2 สัปดาห์หรือแบบครึ่งเดือนนะฮะ แล้วก็เรามีคลิปเฉพาะสมาชิกนะครับ สมัครสมาชิกก็ดู description ข้างล่างนะครับ หรือว่าเข้ามาถามกันใน LINE ของหมอปองก็ได้นะฮะ MORPONG999 ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่เข้าใกล้คริสต์มาสเข้าไปอีกสัปดาห์หนึ่งแล้วนะฮะผมรู้สึกว่าคริสต์มาสเนี่ยสำหรับ ที่เมืองไทยอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ผมก็คิดว่าสำหรับเมืองไทยนี้ decorate หรือว่าตกแต่งต้นคริสต์มาสเนี่ยก็มีมาตั้งแต่เดือนผมเชื่อว่าพฤศจิกาใช่ไหมบางที่ก็อาจจะเห็นตั้งแต่ตุลานะครับผมมีที่ที่หนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะฮะไม่ใช่ที่สหรัฐอเมริกาหรอกตอนที่ผมทำงานอยู่เนี่ยผมเคยไป ทำงานที่ฟิลิปปินส์อยู่ประมาณ 6 เดือนนะครับซึ่งฟิลิปปินส์เนี่ยตอนนั้นผมจำได้ว่ามันประมาณเดือนกันยาเองในตั้งแต่เดือนกันยาตุลาเนี่ยเขาก็เริ่ม decorate หรือว่าเริ่มเขาเรียกอะไร ตกแต่งต้นคริสต์มาสนะฮะประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่ เขาเรียกอะไร หลงไหลนะครับผมหลงไหลประเพณีคริสต์มาส ค่อนข้างมาก แล้วก็ มีโบสถ์คริสต์ค่อนข้างมาก แล้วก็มีโบสถ์คริสต์อยู่หลายนิกายนะครับโอเค ที่สำคัญเนี่ยที่เอามาฝากกัน ตรงนี้ก็คือชาวฟิลิปปินส์เนี่ย หน้าตาเหมือนคนไทยมากเลยนะครับ <laughs> ถ้าใครมีเพื่อนเป็นชาวฟิลิปปินส์ก็คงจะรู้อยู่นะฮะโอเค ก็ วันนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะฮะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดี เทวารักษ์